بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ได้ให้ชีวิตกับเรานะครับให้สุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็ให้เรามีความสามารถในการ พาตัวเรามาสู่มัสยิดมาปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์นะครับแล้วก็ให้เรานั้น ขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะให้เราได้ยืนหยัด นะอยู่ในศาสนาของพระองค์นะครับแล้วก็อยู่ในการจงรักภักดีในการตออัตต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดไปนะครับจนกว่าลมหายใจสุดท้ายของเรานั้นจะจบจากดุนยานี้ไปนั่นเอง พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตือนบอกเรานะครับว่า เราทุกคนนั้นจะต้องไปรับการสอบสวนไปรับการตอบแทนในวันอาคิเราะห์นะครับแล้วก็จะต้องผ่านการทดสอบต่างๆทุกอย่างแม้แต่ใน วันสุดท้ายก่อนที่เราจะได้เข้าสู่สวนสวรรค์นั้นพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาก็จะให้เรานั้นได้ผ่านด้วยนะ หมายถึงว่ายังไงก็คือหมายถึงว่าทุกคนนั้นเราจะมีหลักหลักยึดมั่นของเราตรงนี้ว่า คนที่ จบชีวิตไปแล้วนั้นนะนะ จะได้เข้าสวรรค์หรือนรกเนี่ยนะมันอยู่ที่การกระทำของเขานะในดุนยานี้บางคนเนี่ยเข้าโดยไม่ต้องผ่านนรกก็มีนะเข้าเลยนะ แต่บางคนเนี่ยก่อนจะเข้าจงต้องผ่านผ่านการชำระ ความชั่วซะก่อนที่เรามีติดตัวอยู่ถ้ามันมีมากมากกับความดีของเราก็จะต้องผ่านนรกซะก่อนนั่นเอง นะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องเชื่อและมั่นแล้วก็จะต้องระลึกและต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลานะในการที่จะดำเนินชีวิตไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็อย่าได้ประมาทนะครับเพราะว่าเรามีเวลาช่วงแค่ในดุนยานี้เท่านั้นเองนะเมื่อจบชีวิตดุนยาไปแล้วเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะ ที่จะประวิงเวลาหรือมาขอทำอะไรเพิ่มเติมในสิ่งที่เราไม่ได้ทำได้นั่นเองนะอัลลอฮ์บอกเราในสุเราะห์มารยัมนะครับสุเราะห์ที่สิบเก้านะครับอายะห์ที่หกสิบแปดอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ฟะวะร็อบบิกะลานะชุรนะฮุมวะชยาตีนะซุมมะลานุฮดิรันนะฮุมฮาวลาญะฮันนะมะญิซียา อัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นน่ะด้วยพระนามของพระเจ้าของเจ้าเนี่ยแน่นอนเหลือเกินเนี่ยเราจะชุมนุมพวกเขา พร้อมด้วยบรรดาชัยฏอนนะ และเราก็จะนำพวกเขาให้มาคุกเข่าอยู่รอบๆนรก นะครับ อันเนี้ยคือคนที่กระทำความผิดคนที่ที่ฝ่าฝืนที่ละเมิดทั้งหลายแหละนะนะ ก็อย่าได้อย่าได้ ทะนงตัวนะครับหรืออย่าได้ ลำพองตัวเองคิดว่าในดุนยานี้ไม่มีอะไรนะเขาจะทำอะไรตามเพอใจเขาก็ทำได้นะ อัลลอฮ์บอกแล้วว่าด้วยพระนามของพระเจ้าของเจ้าเราจะชุมนุมพวกเขาแน่นอนเหลือเกินเนี่ยเราจะชุมพวกเขาในวันนั้นนะ วันที่เราจะคิดบัญชีแล้วเนี่ยพร้อมด้วยบรรดาชัยฏอนแล้วจะนำให้มานำพวกเขาเนี่ยมาคุกเข่า อยู่รอบๆนรกทั้งตัวเขาแล้วก็บรรดาชัยฏอนด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อเตรียมที่จะที่จะพิพากษาพิพากษาแล้วตอนนั้นนะครับซุมมะลานันซิอันนะมินกุลิชีอะตินอายุฮุมอัชฮดุอะลัลเราะห์มานิอิซียานะอัลลอฮ์บอก และแน่นอนเราจะดึงออกจากทุกๆคณะนะจะดึงออกจากทุกคณะใครนี่พวกเขาที่ดื้อรั้นที่สุดต่อพระผู้ทรงกรุณาปราณี นะอัลลอฮ์บอกจะคัดเลือกเอาเอาตัวตัวเป้งๆนะตัวที่เป็นหัวหน้าอ่าเป็นผู้อ่ามีบทบาทที่ชี้นำเขาให้กระทำผิดให้กระทำความชั่วเนี่ยอัลลอฮ์จะดึงมาจากทุกๆคณะเลยนะซุมมะลานะฮนุอาละมุบิลลซีนะฮุมเอาลาบิฮาซิลียานะและแน่นอนที่สุดเนี่ยเราก็รู้ดียิ่งถึงบรรดาผู้ที่เหมาะสมยิ่งที่จะเข้าไปอยู่ในนรกอัลลอฮ์ก็ทรงรู้ว่าใครนี่มันสมควรที่จะเข้าอยู่ในนรกนะสมัยอยู่ในดุนยาเนี่ยนะครับลำพองตนนะอัตกับบรโอ้อวดนะคิดว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าคนอื่นนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็นำพาคนอื่นเนี่ยให้หลงผิดด้วยนะครับตรงนี้แหละ นะ วันข้างหน้าเนี่ยอัลลอฮฺตะอาลาก็จะเอาพวกนี้มารวมกันอยู่รอบๆนรกมาคุกเข่าด้วยนะพร้อมทั้งบรรดาชัยฏอนด้วยนะ เพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เข้าไปสู่ในไฟนรกอัลลอฮฺบอกว่าอิมมิงกุมอิลลาวาริดุฮากานะอะลาร็อบบิกะฮัตมัมมักดียาและไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเนี่ยนอกจากจะเป็นผู้ที่จะต้องผ่านเข้าไปในมัน นะ คือทั้งคนดีแล้วก็คนชั่วเนี่ยจะต้องผ่านเข้าไปนะผ่านยังไงสำหรับคนมุมินเนี่ยจะเดินผ่านไปนะ อ่าบางคนก็เดินผ่านไปอย่างรวดเร็ว บางคนก็เดินผ่านไปอย่างเหมือนกับสายฟ้าแลบอย่างเนี้ยนะครับบางคนเนี่ยก็ก็อาจจะเดินช้าสักนิดนึง บางคนก็เหมือนกับลมพัดเดินความเร็วของเขาบางคนก็ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมบางคนเนี่ยไปแล้วแต่ไม่พ้นนะต้องโดนสอยลงไปอยู่ในนรกญะฮันนัม อันนี้แหละเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์บอกไว้นะอ่าอัลลอฮ์บอกไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเนี่ยนอกจากจะต้องเป็นผู้ผ่านเข้าไปในมัน นะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดไว้แล้วแน่นอนสำหรับพวกสำหรับพวกพระเจ้าของเจ้าอัลลอฮ์กำหนดเอาไว้แล้วตรงนี้ว่าจะต้องผ่านนะแต่สำหรับคนมุมินก็จะผ่านไปได้นะแต่คนที่กาเฟรเนี่ยคนที่เป็นคนที่ปฏิเสธนะคนเนี้ยพวกเนี้ยอัลลอฮ์บอกจะเข้าไปอยู่ในมันนะจะเข้าไปอยู่ในมันเนี่ย เราก็ขอเราขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้เราได้รอดพ้นนะรอดพ้นจากการที่เรานะจะต้องเข้าไปอยู่ในนรกญะฮันนัมนั่นเองนะครับอันนี้มันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราด้วยว่าในดุนยาเนี่ยเราสะสมอามันสะสมเสบียงเอาไว้อย่างไรเรามีความบริสุทธิ์ใจแค่ไหนต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราตอบรับคำเรียกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์หรือไม่ นะครับมันอยู่ในดุนยานี่เองนะครับ อัลลอฮ์บอกอีกนะครับว่าซุมมานุนัจจิลลซีนัตตะเกาวะตะซุรซอลิมีนฟีฮาญิซียา แล้วเราเนี่ยจะให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงนั้น รอดพ้นอ่ะนี่คือคำตอบอัลลอฮ์บอกจะให้ผู้ที่ยำเกรงนั้นรอดพ้นแล้วเราจะปล่อยให้บรรดาผู้ที่อาธรรมคุกเข่าอยู่ในนั้น คนที่อาธรรมก็คือคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่กระทำความผิดกระทำความชั่วคนที่ยะโสโอหังแล้วก็ดื้อรั้นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่ในดุนยานี่ใช้ชีวิตตามกระแสตามอารมณ์เลยนะไม่ได้คำนึงถึงข้อห้ามที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ไม่ได้ส่งเสริมไม่ได้ปฏิบัติตามพระบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็รอซูลของพระองค์ นะครับในวันนั้นเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าจะปล่อยให้บรรดาคนที่อาธรรมทั้งหลายเนี่ยคุกเข่าอยู่ในนรกนะครับส่วนคนที่มีตักวาคนที่มีมาเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นจะให้รอดพ้น นะ วันนั้นพระองค์อัลลอฮ์ตะอาลาองค์เดียวเท่านั้นที่จะช่วยได้ทุกอย่างนะไม่มีใครที่ช่วยใครได้เลยอัลลอฮ์ก็สัญญาแล้วว่าแล้วเราจะให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงนั้นนะรอดพ้นนะรอดพ้นจากนรกญะฮันนัมนะและเราก็จะปล่อยให้บรรดาผู้ที่อธรรมหรือคนเลวคนชั่วเนี่ยคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ตะอาลานั้นคุกเข่าอยู่ในนรกนั่นเองนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นสัจธรรมเป็นความเป็นจริงที่พระองค์ได้บอกเราไว้ในอัลกุรอานเป็นการบอกถึงเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตให้เราได้รับรู้นะครับเหมือนกับเราทำข้อสอบอ่ะ ข้อสอบนี่ถูกเฉลยให้เราแล้วว่าข้างหน้านี้คำตอบคืออะไรและเราจะต้องตอบอย่างไรต้องทำอย่างไร ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้า ใครที่ยังพาตัวไม่รอดเนี่ยก็เหมาะสมแล้วนะครับที่จะต้องถูกลงโทษในนรกญะฮันนัมนั่นเองนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้มั่นใจนะครับมั่นใจในในคำมั่นสัญญาที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้กับเราไว้นะเพราะพระองค์สัญญาไว้แล้วนะครับบอกว่าไม่มีผู้ใดในหมู่พวกเจ้าเนี่ยนอกจากจะต้องผ่านเข้าไปในมันนะมันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วแน่นอนสำหรับพระเจ้าของเจ้านะแต่คำตอบก็คืออัลลอฮ์บอกแล้วเราจะให้บรรดาผู้ที่ยำเกรงเนี่ยผู้ที่มีตักวาเนี่ยรอดพ้นจากนรกญะฮันนัมนะครับแล้วก็จะปล่อยให้บรรดาผู้ ผู้ที่เป็นผู้อธรรมเนี่ยคนกาเฟรคนที่ปฏิเสธคนเลวคนชั่วทั้งหลายเนี่ยคนที่ดื้อรั้นกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะปล่อยให้มันคุกเข่าอยู่ในนรกนั่นเองนะอันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อนะครับแล้วก็ขอดุอานะครับขอพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดปกป้องคุ้มครองเราให้พ้นจากอาซาบจากไฟนรกนั่นเองนะครับก็โดยกับการทำอามัลอิบาดะห์ของเราการเอาจริงเอาจังของเราการซื่อสัตย์และก็จงรักภักดีของเราในการปฏิบัติตามคำมั่นสัญญาที่ได้ให้ไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ อะกูลุกฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮิลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์